หลายท่านก็ให้การสนับสนุนนะเป็นมิติใหม่นะครับบนความยิ่งใหญ่ แม้ว่าจะเป็นเรื่องของความยั่งยืนโมเดลพิเศษของอำเภอโกสุมพิสัยลักษณะของงานเช่นนี้เราไม่
งานอย่างนี้รักหน้าที่ดีสุขภาพดีไม่มีขายใครอยากได้ชิงกันเองร่วมกันปั่นปั่นวันนี้เพื่อสุขภาพตัวเองและอย่างน้อยประกาศศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของชาวอำเภอโกสุมพิสัยและจังหวัดมหาสารคามทุกชมรมไม่ว่าจะเป็นจักรยานพ่อค้าประ
ค่ะวันนี้เรามาร่วมงาน Car Free Day นะคะจัดที่บึงกุยสะดืออีสานค่ะ ตอนนี้กำลังรอประธานมาเปิดงานแล้วก็จะเริ่มปั่นกันเป็นระยะทาง 10 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวมาตามชมกันนะคะว่า จะสนุกสนานแค่ไหนค่ะ
เป็นบริการจากเล่าขานคุณชัดชัยมณีรัตน์เหรัญญิกประชาสัมพันธ์เมื่อวานนี้เต็มที่3 วันเต็มอิ่มและสื่อมวลชนต่างๆโกสัมพีเปิดเมืองปั่นบัดนี้พร้อมแล้ว Car Free Day Free Day สุดยอดแห่งสากลในความสุขที่คุณได้รับบัดนี้พร้อมแล้วปั่นเพื่อสุขภาพนอกจากนั้นแสดงออกถึงพลังสามัคคีของโกสัมพีเมือง
มานะแม่ มาเต้นนะแม่ยืนไม่ได้นะ
เชิญทุกท่านเลยนะคะท่านสามารถขยับกายท่านได้นะคะท่านยืนอยู่นะคะ ร่างกายที่แข็งแรงคือคนที่ขยับร่างกายเท่านั้นนะคะ คนที่นอนติดเตียงคือคนที่ไม่แข็งแรงนะคะ เพียงแต่ท่านขยับกายท่านก็จะสลายโรคได้แล้ว ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ให้ท่านขยับกายเลยค่ะกับเสียงเพลงเพราะๆนี้ได้ออกกำลังกายแล้วก็มีความสุขกับเสียงเพลง ขอบคุณผู้ที่มีให้ความร่วมมือทุกท่านนะคะ ท่านจะอยู่ที่ไหนเสื้อสีม่วงได้ค่ะพร้อมที่จะปั่นแต่ท่านสามารถที่จะเต้นเพื่อเตรียมความพร้อมกับพวกเราได้ทุกคนเลยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะท่านประธานของเราท่านผู้นำนะคะของเรานะคะในระดับจังหวัดระดับอำเภอนะคะท่านนราธรสามสิทธิ์ด้วยนะคะท่านนายแพทย์วิรยุทธ์ใจศรีแก้วท่านรองนายก
รวมพลังสามัคคีมันแน่นดูแข็งแรงร่วมกันร่วมกัน ขอเสียงโรงพยาบาลหน่อยอสมอยู่ไหนจ๊ะ พ่อพาประชาชน คนขายไอติม สุขภาพเป็นเรื่องของทุกคนใช่หรือเปล่าจ๊ะ
พบกันนะคะคนที่ออกกำลังกายจะมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่สีหน้าที่อ่อนเยาว์นะคะถึงแม้จะวัยเริ่ม